สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาตัดไม้ไผ่ด้วยกันนะครับ จะทำบ่อปลาครับ ซึ่งตัดไปได้หลายต้นแล้วครับ แต่วันนี้ตัดมาเพิ่มอีกครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะขาดหลายจุดเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ตัดไม้ไผ่ก่อน ผ้าใบเดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ ตรงนี้เราจะตัดไม้ไผ่มาประมาณ 90 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ คือไม่แม่นเท่าไหร่ ขีดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ มือใหม่หัดตัดครับ แค่นี้พอ ไม่ใช่ เริ่มครับผม เริ่ม ดูใช้ได้ไหมครับ การนั่งนี่ยอดจริงๆ ผมว่าข้ามไปดูตอนจบกันเลยดีกว่า หลังจากตัดเสร็จแล้วก็มาพักกันสักครู่นะครับ หลังจากเราตัดเรียบร้อยนะครับ ฐานที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็คือเสา 1 เมตร แล้วก็เราก็จะตัดคานด้วยนะครับ ที่ 2 เมตรครึ่ง ในทางความยาวนะครับ ตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาพวกกิ่งไผ่ออกนะครับ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเวลาจะได้ไม่ตำมือนะครับ ตามนี้เลยครับ ครับ หลังจากเราตัดกิ่งก็จะได้เอากิ่งออกครับ จะได้ประมาณนี้ ซึ่งต่อไปเราก็จะไปผ่านะครับ ซึ่งมันหนาไปที่เราจะใช้เป็นคานนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ๆ ครับผม